สำหรับใครที่เติมเอาท่าปักธงเป็นแสนเป็นล้านนะครับผมคิดว่าวันนี้ก็คงเป็นวันปักธงสุดท้ายของคุณแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ Free Fire โดน พับจี ฟ้องเรื่องไปก๊อปอ่าอะไรต่างๆในเกมนะฮะซึ่งครั้งนี้ผมบอกเลยว่ามันอาจจะไม่ได้มีโอกาสให้เหมือนครั้งที่แล้วนะครับเพราะว่า Free Fire โดนเยอะมากถึงครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วโอกาสที่จะให้แก้ตัวเนี่ยก็คงไม่มีแล้วนะครับผมว่านะคือข่าวหลายปีที่แล้วที่ Free Fire ไปก๊อปอีกเกมหนึ่งที่พวกเขาเคลียร์กันเสร็จเนี่ยผมว่าครั้งนี้อาจจะเคลียร์กันไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าเกมอื่นเนี่ยเขามองว่า Free Fire เขาไม่รู้จักจำจริงๆครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ให้โอกาสแก้ตัวใหม่แล้วนะครับก็หวังว่า Free Fire จะไม่ทำนะครับแต่สุดท้ายก็ยังทำอีกนะครับผมบอกเลยว่าครั้งนี้อาจจะไม่มีโอกาสให้อีกเลยก็เป็นไปได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับเราก็หวังว่าทางทีมงานของแต่ละเกมเนี่ยก็จะเคลียร์กันได้นะครับเพราะว่าจะเป็นเกมแนวยิงปืนเนาะเกมแบบนี้มันต้องมีอะไรที่ขายกันอยู่แล้วเนาะ